สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับอยู่กับปืนนี่ปืนอะไรปืนอะไรนี่คือปืนแก๊ปครับผมรุ่น Five Shooter นี่ Five Shooter นะครับ นะเป็นไงเจ๋งไหม นี่ คือขนาดมันก็เล็กนะครับนี่ดูเทียบกับมือ เทียบกับมือ แต่ว่า ความเจ๋งของมันอยู่ไหนความเจ๋งของมันอยู่ที่มีโม่สำรองมาให้ด้วยนี่เป็นไงมีโม่สำรองนะฮะและดู มันเขียนว่าอะไร use หก มิลลิเมตร บี บี bullet แปลว่าสามารถใช้ร่วมกับลูกกระสุน บี บี กันได้ครับผมขนาดหกมิลนะนี่เป็นไง มีสองสีครับ คือ <coughs> สินค้ามีสองสีเท่านั้นก็คือเป็นสีนี่สีนี้กับสีนี้เนี่ยเนี่ยสองสีเนี่ยนะนี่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 ด้ามประกับปืนสีน้ำตาลกับประกับปืนสีเทานะครับผม ก็ถ้าประกับปืนสีเทาก็จะได้ อ่าโม่สีออกฟ้าฟ้าเขียวๆนิดนึงนะฮะก็สวยดีนะอืมก็ดูเป็นของเล่นดีนะครับ อ่าแล้วก็ไอตัวนี้ประกับสีน้ำตาลนี่จะได้โม่สีส้มกับ สีคือสีส้มแป๊ดกับสีส้มๆ <laughs> เออนะสวยสวยสวยงานดีงานดีบอกเลยนะนี่ก็เพิ่งได้สินค้าตัวนี้เข้ามาพอดีครับ อ่าทางโรงงานส่งมาให้ครับผม นะนี่เหมาะกับ ผู้เล่นตั้งแต่สามขวบขึ้นไป <laughs> นะครับนี่เวลาเปิดก็เปิดแบบนี้นะครับ นี่แบบปกติ นะ เออรุ่นนี้คือยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเพิ่งได้มานี่ก็เป็นล็อตแรกเลยนะของทางร้านนะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะ เออเข้ามาลังเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาอีกไหมก็น่าจะมีเข้ามาอีกนะเพราะว่าดูจากสีและรูปทรงแล้วเนี่ยมันสวยงามนะมันสวยดังนั้นคิดว่ามันน่าจะมีเข้ามาอีกนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่อง รีวิวกันนะครับ เอาสีอะไรดีเอาสีอะไรดีสีอะไรดีสีอะไรสีอะไรสีอะไร เอ่อเอาสักสีหนึ่ง เอ่อบบบบบบบสีสีเทาเนี่ยจะมีน้อยกว่าสีน้ำตาลนะครับ เออเพราะว่าสีน้ำตาลคิดว่า คนน่าจะซื้อไปเล่นกันเยอะอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้มันตัดไปนะครับอ่าโอเคบอกเลยว่าสวยงามสวยงามบอกเลยนะนี่ดูดู ดูลำกล้อง สวยอ่ะบอกเลย แล้วทีนี้จะเปิดยังไงวะเนี่ยเปิดก็ ดัน ไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่ปะ ไม่ใช่ เปิดไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาวิธีเปิดก่อน อ่ะนี่ครับผมก็วิธีการแกะนะ มันก็อาจจะมีเทคนิคใหม่นะ <laughs> คือดึงอย่างนี้ก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะ แต่เท่าที่ดูนะวิธีการแกะนะครับผม อ่ะก็คือเราจะ ดันเจ้าตัวสไลด์ข้างบนเนี่ยนะฮะศูนย์เล็งหลังเนี่ยไปข้างหลังนะครับ ปึ๊บ นะฮะดึงไปดันไปปึ๊บแล้วค่อยแล้วค่อยแกะออกมา นี่ฮะปึ๊บนี่เรียบร้อย นี่ครับเพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสลักอะไรใดๆนะฮะนี่ทีนี้ไอโม่ที่มันมาให้เนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่เห็นไหม มันจะกลวงโบเลย หมดเลยนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาไว้ทำอะไรนะฮะ ซึ่งมันแตกต่าง แตกต่างเลยนะอันนี้ คือใส่ลูกแก๊ปอันนี้ใส่ไว้สำหรับใส่ลูกกระสุนอัดลมนะครับหรือลูกบีบีกันก็ได้นะฮะขนาดหกมิลนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวเอาปืนวางก่อน นี่วันนี้ก็พกลูกกระสุนบีบีกันมาด้วย นี่เห็นไหมใส่เข้าไป ดันเข้าไปนิดนึง อ่า โอเค ใส่ไป อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ สับวางนะครับเนี่ยเห็นไหมพอดันเข้าไปหน่อยเดียวมันก็จะไปละ นี่อันนี้หลวมนี่หลวม นี่อ่ะโอเคนี่ฮะดูดูระยะ โอเคเลยนะครับ นี่ มาเดี๋ยวเรามาใส่กันดูปึ๊บ นะ ถ้าดูจากนี่นะฮะดูจากอ่าแกนแกนดันโม่แล้วเนี่ย เออโอเคเลยลงตัวนะบอกเลยว่าตรงแน่นอนนะครับวิธีการใส่กลับไปก็ มาถึงระดับนี้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องดันศูนย์หลังเนี่ยไปข้างหลังนะสไลด์ไปข้างหลัง นะปึ๊บ นี่อุ้ยไอ้สัสลูกตก <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดูนะตอนนี้เราเหลืออยู่สองลูกนะฮะ ปึ๊บนี่ลูกกระสุนนะทีนี้วันนี้เราจะได้แขกรับเชิญพิเศษนะฮะ ก็จะเป็นเจ้า ปืนไพทันสามห้าเจ็ดนะครับอืม นะเดี๋ยวลอง ทดสอบยิง นะ มา โอเคพร้อมยัง อ่าเป็นไง ยิงได้ยิงได้บอกเลย อ่ะเอาใหม่ดูนะ นี่ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใส่ลูกกระสุนบีบีกัน อ่า เข้าท่าเลยครับผม นี่ เข้าไป นี่เป็นไงเฮ้ยใช้ได้ไหม เออแปลกใหม่แปลกใหม่ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ลองดูหน่อยโอเค เดี๋ยว คือมันตรงรูเป๊ะเลยนะเนี่ยบอกเลยเนี่ยเนี่ย เอ้ยใช้ได้เลยว่ะ แล้วดูระบบไกเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนี่เลย อย่างเงี้ยเฉยๆหมุนไม่ได้นะ มันติดติดล็อกนี่ วัสดุเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ไม่ใช่พลาสติกเหนียวนะ เป็นพลาสติกแข็ง ถือว่าลงตัวเลย นี่ถ้าเอาไปพ่นเป็นสีสีส้มนะ หรือว่าสีแดงๆหน่อยนะ เป็น flare gun ได้เลยเนี่ย สวยสวยสวยชอบชอบเนี่ยมันทำมาดีมากเลยนะดูเนี่ย ดูดิ เห็นปะเนี่ย ดูดิ โอเคเลยนะ ลำกล้องเนี่ย กว้างเลยใช้ได้ครับผม นี่ เป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เออ อืม นี่นะปึ๊บ ลองยิงดู นี่ เป็นไง อ่า ใช้ได้ บอกเลยใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาถอดตรงนี้ออกกันนะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่นี้ไว้ก่อน ถูกด้านไหมวะ เออ ถูกด้าน โอเค สไลด์นะ จับตรงนี้ให้ให้มั่น สไลด์ไปข้างหลังปึ๊บ แล้วเราก็ดึงออกมาปึ๊บ นี่ เรียบร้อย นะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปใส่ลูกแก๊ป นี่ อ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปหาลูกแก๊ปก่อน มาแล้ว นี่ลูกแก๊ป มา จัดกันไปหนึ่งวงนะครับ ทดสอบ ทดสอบให้ดู นะฮะ ไม่ เฮ้ย ทดสอบเลยดีไหม หรือว่าไว้อีกคลิปหนึ่ง ทดสอบดี เอาไงดี นี่ ต้องเอาอันนี้ถ่ายรูปก่อนเลยนะเนี่ย เฮ้ย ยัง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  ต้องถ่ายรูปก่อน <laughs> โอเค คลิปนี้น่าจะมารีวิวประมาณนี้ก่อนดีกว่านะฮะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เราจะทำการถ่ายนะฮะ ให้ดูในเรื่องของการยิง แต่บอกเลยว่ามันตรง มันแม่น ดู ดูแค่ แค่แกนมันก็รู้แล้วเนี่ย เดือยมันเนี่ย แกนดันโม่เนี่ย คือมันทำออกมาได้ตรงมากนะครับ นะ เออ แล้วดูวัสดุของมัน แน่นหนา แน่นหนา บอกเลย ไอตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ดูดิว่ามันจะสไลด์ออกมาได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ ดังนั้นบอกได้เลยครับผมว่า ว่าตัวนี้เนี่ย ไอแกนเนี่ย แกน อ่า ลูกแก๊ปเนี่ย มัน มันไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่ตกลงไปนะ เวลาตีมากๆ บ่อยๆ มันจะไม่ตกลงไปนะฮะ อย่างมากมันก็แค่แตกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรนะ เออ แต่คิดว่ามันทนนะฮะ นี่พลาสติกทน ทนอยู่ แข็งแข็งแข็ง อ่า เกรดดี เกรดดี พรีเมียม นะฮะ เออ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น made in China ก็ตามนะ เฮ้ย ดูดิ อ่ะ ลอง ลองยิงให้ดู นะ ลองดู เดี๋ยว อันนี้วางก่อน นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปก่อนนะ ดันเข้าไป สไลด์ไปเหมือนเดิม อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง เออ เรียบร้อย นะ มันใส่ยากนิดนึงนะ ไม่รู้มันทำไมทำอย่างนี้ เพราะว่ามันน่าจะเขาเรียกอะไรนะ เพื่อความแข็งแรงอ่ะ มันจะได้ไม่มีการสไลด์ นะ ฟังเสียง อ่ะ นี่ ระยะของมือ นี่ โอ้โห แล้วดูนกสับ มาถึงขนาดไหน โอ้โห นี่ ระยะนี่เลย แล้วมันตอกลึกด้วย ดู ยาวไหม ดู หัวนก นกสับ ตอกลึกด้วย อืม โอ้โห บอกเลย รับรอง ดังแน่นอน นะ เออ ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะ นี่ แต่คนโตก็เล่นได้นะ นี่ คนโตก็เล่นได้ สวยสวย ถ้าเกิดใครสนใจก็เอาไปทำสีได้นะ พ่นสี นะ เออ เนี่ย เข้าท่าเลย นะ เออ ไม่ ไม่ก้องแก๊งนะ ดู เนี่ยดู เดี๋ยวดู ดู ดูเหล็กดันโม่ คือมัน เนี่ย สปริงมันก็ออกแบบมาพอดีเลยนะ ไม่ยาวเกินไปเหมือนพวก เจ พี สามแปดสาม นะ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะ เนี่ย สปริงที่มันออกแบบมาเนี่ย ลงตัวนะ และตัวดันโม่ ไม่กิ๊กก๊อกนะ นี่ ปึ๊บ แล้วหายไปเลย ขึ้นแล้วหาย ขึ้นแล้วหาย แปลว่าอะไร แปลว่ามันจะสับ สับทุกอันแล้วก็โม่จะหมุนตลอด อืม โม่ โม่จะหมุนตลอดเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ ประมาณนี้ อ่า ก็ใน ใน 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 เขาเรียกนะ ใน ในหนึ่ง หนึ่งกล่อง หนึ่งแผง ไม่ใช่หนึ่งแผง ใน เขา <laughs> เรียกอะไรวะ เออ เนี่ย อะ สิ่งที่จะได้ไปก็มีลูกโม่ โม่ นะฮะ โม่นี้ใส่ลูกแก๊ป โม่นี้ใส่ลูกกระสุนบีบีกัน นะฮะ เออ นี่ประมาณนี้ นะ ที่จะได้ไปนะครับผม อ่า ใครสนใจตัวนี้นะฮะ เราเรียกตัวนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรดีวะ รุ่น Shooter ไหม รุ่นมินิเหรอ เออ ปืนแก๊ปมินิ เออ เรียกปืนแก๊ปมินิดีกว่า เออ ปืนแก๊ปมินิ ใช่ ที่จริงมันมีรหัสของมันนะเนี่ย รหัสของมันคือ สอง สองสามสามหก หรือว่าเราจะเรียกปืนแก๊ปนี้สองสามสามหกดิ นะ หรือว่าเรียกมินิเฉยๆเรียก shooter ไหม ฮะก็ได้นะได้หมดเลยนะเออ บอกเลยว่าสวยนะสีนี้ก็สวยสีน้ำตาลเนี่ย อืมแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะลองเอาไปพ่นสีดูดีกว่า แต่นี่ก็โอเคนะ เออถ้ามันทำ สีน้ำตาลสวยสีน้ำตาลสวยดิอันนี้ก็สวยนะเหมาะกับเด็กดูแล้วแบบเออถ้าสมมติถือถือเดินเดินออกไปไง คนเขาจะได้เห็นว่าเฮ้ยแม่งอ๋อปืนของเล่น นะแต่ถ้ามันเอาไปทำเสมือนจริงเงี้ยเดี๋ยวจะอาจจะ คนอื่นเขาจะกลัวไงนะโอเค ยังไงใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ อ่ากด subscribe ด้วยกดติดตามด้วยนะฮะใครสนใจปืนตัวนี้ก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ต้นแคปกันเข้าไปในเว็บไซต์อ่า Facebook นะเข้าไปที่เว็บ Facebook นะแล้วพิมพ์ช่องด้านบนอ่ะ แล้วพิมพ์คำว่าต้นแคปกันนะ ปุ๊บเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะฮะทัก inbox มานะพี่เป็นคนตอบอยู่คนเดียวนะครับผมอ่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นๆใจเย็นๆนะได้กันทุกคนนะครับผม ใครสนใจปืนตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ฮะเออประมาณนี้นะฮะก็ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งราคานะเพราะว่าตัวนี้มันก็มามาราคาก็ ระดับหนึ่งละอืม เดี๋ยวจะ ตีราคาแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของค่าส่งด้วยอ่ะโอเคยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดติดตามช่อง YouTube Facebook นะนะครับผมอ่าโอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปเทสการยิงให้ดูนะโอเคไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผมเอ้ย